สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ thanida tarot นะคะ channel ศาสตร์ของการดูดวงจากพลังงานของไพ่ทาโร่นะคะ แล้วก็พลังงานของไพ่ oracle ด้วยเช่นกันวันนี้อาจารย์ขอต้อนรับนะคะ ทั้งสมาชิกใหม่ทุกท่านเลย แล้วก็ต้อนรับสมาชิกเก่าทุกท่านด้วยเช่นกันเนาะอาจารย์ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าพวกเราจะอยู่กับช่องนี้ channel นี้กันเป็นนานๆนะคะ หากรักการอ่านไพ่ของหญิงนะคะ หากถูกจริตในสำเนียงการพยากรณ์ของอาจารย์นะคะ ก็รบกวนขอเป็นค่าครูให้กันนิดนึงเนาะโดยการกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้จูนกับพลังงานของช่องนี้ channel นี้กันให้ติดนะคะ แล้วก็อาจารย์ก็ขอขอบพระคุณลูกดวงทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็ FC ทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยในประเทศไทยนะคะ ยุโรปอเมริกาสปป.ลาวเอเชีย แล้วก็สหรัฐอเมริกาด้วยเช่นกันนะคะ ที่เข้ามาเปิดดวงผ่านไพ่ยิปซีนะคะ ผ่านไพ่พญานาคราช ผ่านไพ่มหาเทพนะคะ แล้วก็มาบูชาแผ่นทองกับอาจารย์ แล้วก็กลับมารีวิวให้กับอาจารย์เยอะแยะมากมายเลยนะคะ หลังๆมามีการรีวิวเยอะมากเลยนะคะทั้งท่านผู้ชายที่บูชาไปนะคะ แล้วก็ท่านผู้หญิงที่บูชาไป ขอบคุณสำหรับการรีวิวที่ตอบรับเป็นเสียงเดียวกันว่าปังสุดๆนะคะ แล้วก็หลายท่านต่อหลายท่านนะคะ ก็ได้ในเรื่องของความรักได้คนเก่ากลับมาสามีเก่าภรรยาเก่ากลับมาก็มีอาจารย์ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่อาจารย์อยากจะทำให้เราประสบความสำเร็จเพราะอาจารย์เชื่อว่าทุกคนนะคะ ที่เข้ามาในช่อง Channel อาจารย์ เรื่องที่สำคัญที่สุดในชีวิตก็คือเรื่องของความรัก สังเกตได้ จะไม่เคยถามถึงเรื่องการเงินการงานเลย ถามความรักอย่างเดียวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ขอให้พวกเราประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักได้เจอคู่ครองที่ดีนะคะ ได้เจอคู่ครองที่มาแบบถูกต้องนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะ ท่านที่บูชาไปแล้วอย่าลืมนะคะ บูชาพระองค์ท่านดีๆ แล้วเราจะเห็นปาฏิหาริย์นะคะ ทั้งโชคลาภลาภลอยตำแหน่งหน้าที่การงานการค้าขาย พระองค์ท่านช่วยมาหมด แล้วก็ช่วยมาเกือบทั่วโลกแล้วนะ ลูกดวงของอาจารย์ FC อยู่เยอรมัน อยู่ยุโรปก็เยอะ อยู่อเมริกาก็มีนะคะ อยู่โซนเอเชียก็มีนะคะ เมียนมาก็มานะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ สปป.ลาวด้วยที่มาแชร์ประสบการณ์นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดอยากจะมีแผ่นทองหนุนดวงของอาจารย์นะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่าแผ่นทองหนุนดวงของอาจารย์เนี่ยมีครบเครื่องเลยนั่นก็คือมีองค์พ่อพระพิฆเนศองค์พระแม่ลักษมีนะคะ แล้วก็เลขอักขระมงคลลายพยัญชนะของพระองค์ท่านนะคะ ซึ่งอาจารย์ก็ต้องบอกเลยว่าปาฏิหาริย์เกิดขึ้นมาหลายรายแล้วนะแล้วก็อยากจะให้พวกเราได้รับปาฏิหาริย์กันทุกคนนะคะ ก็แอดไลน์มาสอบถามได้นะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ แล้วก็มีผ้ายันสำหรับท่านใดที่ ไลน์ถามอาจารย์ว่าผ้ายันมาหรือยังมาแล้วนะคะ แคปหน้าจอไว้ได้เลย เป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะคะซะส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่เปิดร้านค้าขายเปิดร้านขายของแต่ว่าบางคนก็บูชาทั้งแผ่นทองกับผ้ายันไปด้วยครบเลยก็ดีเหมือนกันนะจะได้เอาแผ่นทองไว้บนหิ้งก็ได้หรือเอาผ้ายันติดไว้บนหิ้งหรือเอาผ้ายันขององค์พ่อพิฆเนศเนี่ย ไว้ในรถก็ได้นะคะจะเกิดความสำเร็จกับพวกเราติดต่อการเจรจาค้าขายนะอ่ะโอเค แล้วก็ถ้าท่านใดสนใจในเรื่องของการเปิดดวงผ่านไพ่ยิปซีนะคะโทรผ่านไลน์คลิปเสียงยังมีรองรับอยู่แล้วถ้าหากท่านใดอยากจะเช็คดวงราย3เดือนแบบครบวงจรที่ไพ่มหาเทพนะ299 บาทแต่ถ้าท่านใดอยากจะเช็คดวงในเรื่องของการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภในราคา199 บาทผ่านไพ่พญานาคราชได้นะคะความแม่นยำก็ต้องบอกว่าเกิดขึ้นกับหลายๆท่านแล้วแล้วก็กลับมาดูแบบเหมือนเป็นการเช็คดวงราย3เดือนอยู่ตลอดเวลาก็มีนะคะก็ขอบคุณนะคะอ่ะโอเค วันนี้อาจารย์จะพาพวกเรามาrandom นะคะ random นี้เลือกคุณนะคะ ภายใต้หัวข้อนี้นะคะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ยังไม่จบนะยังมีภาค2ต่อเพราะต่อจากนี้ไปเขาจะเป็นฝ่ายวิ่งไล่ล่าคุณนะความสัมพันธ์คุณกับเขายังไม่จบมีภาค2ต่อนะแล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยจะวิ่งไล่ล่าคุณแล้วนะเมื่อก่อนคุณอาจจะเป็นฝ่ายวิ่งไล่ล่าเขาแต่ตอนนี้ภาค2เขาจะเป็นคนวิ่งไล่ล่าคุณเองนะคะทำตัวสวยๆหล่อๆไว้เลยนะ FC ของอาจารย์นะคะอ่ะโอเค ก่อนอื่นนะคะ ขอเช็คพลังงานของคุณก่อนนะคะว่า ถ้าพลังงานที่อาจารย์อ่านออกมาทั้ง5ใบเนี่ย5การ์ดเนี่ยมันตรงมันใช่ก็แสดงว่าเรื่องราวนี้เป็นเรื่องของคุณไม่มากก็น้อยแล้วนะแต่ก็ต้องดึงดูดเอาแต่พลังงานที่มันเป็นเรื่องราวของเราจริงๆนะคะเอาไปปรับใช้ในความสัมพันธ์ของเราหรือว่าไปปรับใช้ในพลังงานชีวิตของเรานะ ก็อย่างที่บอกเนาะว่า มีคนเป็นพันล้านคนที่เข้ามาเจอช่อง Channel อาจารย์นะคะมันก็เลยหลายพลังงานหลาย energy นะคะ อ๋ออาจารย์ลืมบอกไป ถ้าท่านใดนะคะติดต่อที่อาจารย์ที่ไลน์ไม่ได้นะคะโทษทีค่ะติดต่อไลน์อาจารย์ไม่ได้ให้เข้ามาที่เฟซของอาจารย์ได้เลยนะคะ เป็นชื่อเฟซ อาจารย์หญิงนะคะ รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้นะนี่ค่ะแคปหน้าจอไว้เลยเพราะว่ามีหลายท่านนะก็ยังรู้สึกว่าแอดไลน์อาจารย์ไม่ได้หรืออาจารย์ไม่ได้อ่านไลน์ทั้งที่อาจารย์เปลี่ยนซื้อโทรศัพท์ใหม่อีกเครื่องแล้วก็ซื้อเบอร์ใหม่อีกเครื่องนึงนะเนี่ยนะลงทุนเพื่อ FC เลยจริงๆแต่ว่าก็ยังมีปัญหาอยู่นะก็เข้าไปแอดที่Facebook อาจารย์หญิงได้เลยนะคะ โอเค ขอเช็คพลังงาน Energy ของคุณก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ The Hierophant นะคะชาวราศีพฤษภนะ ไพ่ใบที่2เป็น Page of Wands ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ไพ่ใบที่3เป็น Ten of Cups ไพ่ใบที่ 4 เป็น Six of Cups สวยงาม ไพ่นี้เขาอยากออกมาอาจารย์จะขอเป็นไพ่ใต้สำรับนะ ไพ่ใบนี้เป็น Nine of Pentacles ไพ่ใต้สำรับนะคะ เป็นชาวธาตุดินนะคะพฤษภมังกรกัน มาดู energy พลังงานของคุณอาจารย์เชื่อว่าไพ่ใต้สำรับบ่งบอกในเรื่องของบุคลิกลักษณะนิสัยของคุณอยู่เหมือนกันเลยทีเดียวนะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างตรงๆเนาะ เป็นคนที่ค่อนข้างนิ่งๆ เป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ได้ค่อนข้างเก่ง เป็นคนหาเงินเก่งด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรก็ตามแต่คุณจะมีสเต็ปมีขั้นตอนมีระเบียบวินัยในการทำในการพูดในการคิด คุณจะไม่ผลีผลามทำเรื่องอะไรแบบรีบร้อนไม่ใช่คุณ คุณจะไม่ใช่คนใจร้อน คุณจะมีระเบียบวินัยอย่างที่อาจารย์บอก แม้กระทั่งการแต่งตัวคุณก็จะมีความเนี๊ยบในการแต่งตัว คุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่อทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะ โดยเฉพาะเรื่องของความรักความสัมพันธ์อาจารย์เชื่อว่าคุณเป็นคนที่มั่นคง เห็นไหม ขนาดเหรียญอยู่บนหลังม้าเนี่ยมันยังไม่มีการร่วงเลยอะ แสดงว่าคุณเป็นคนที่มั่นคงมาก ไม่มีการพยศเลยนะเนี่ยนะคะ ปกติแล้ว เหรียญอยู่บนหลังม้าเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ที่จะร่วงได้ แต่คุณมีสตินะ คุณมีสติกับการก้าวเดิน คุณมีสติกับการคิดกับการทำมากๆเลย เพราะว่าไพ่ใบแรกก็บ่งบอกถึงไพ่ของไฮโรเฟนเกิดขึ้นนั่นคือคุณเป็นคนที่รักในศาสนา คุณเป็นคนชอบทำบุญนะคะ คุณเป็นคนชอบช่วยเหลือผู้คน และตัวคุณเองก็จะเป็นอารมณ์ประมาณว่ามีคนมาขอคำปรึกษาคุณอยู่เรื่อย เหมือนกับทุกคนเวลามีความรู้สึกเหงาเศร้าหรือมีปัญหาชีวิต จะคิดถึงคุณเป็นคนแรก อาจารย์เชื่อแบบนั้นนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนเดียวนะที่ช่วยเหลือผู้คนได้ในทุกๆรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการขอความช่วยเหลือจากคำปรึกษา ยืมเงิน หรืออะไรก็ตามแต่ คุณจะช่วยเหลือ แต่คุณจะช่วยเหลือตามกำลังที่คุณทำได้นะ แล้วคุณเองเป็นคนที่รักศาสนามาก คุณเป็นคนที่ชอบทำบุญนะคะ ใจกุศล เป็นคนที่ชอบปฏิบัติธรรม ตื่นเช้ามาคุณจะใส่บาตรเช้าอ่ะ บางคนก็ใส่บาตรทุกวันพระ แต่คุณเป็นคนจิตใจดีนะคะ ไพ่ไฮโรเฟนเป็นไพ่ของความจิตใจดี ไพ่ของคนมีมนุษยธรรมในจิตใจ ไพ่ของคนที่ ไม่มีอะไรแอบแฝง ไม่มีอะไรเคลือบแคลง เป็นคนที่จริงใจกับทุกๆคนนะคะ สิ่งเหล่านี้แหละอาจารย์มองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณ เพราะว่าสังเกตจากหน้าไพ่5ใบที่อาจารย์จับขึ้นมา มันเป็นไพ่ที่จะต้องต่อจากไพ่ไฮโรเฟนนี่คือไพ่ของการเริ่มต้น ไพ่ไฮโรเฟนเนี่ยอีกอย่างหนึ่งมันสามารถที่จะประกาศได้ว่าความสัมพันธ์ของคุณกับใครสักคนหนึ่งมันกำลังเริ่มที่จะปรากฏให้คุณเห็น คุณอาจจะมีการแต่งงานกันเกิดขึ้น คุณอาจจะมีการเข้าสู่ประตูวิวาห์กันเกิดขึ้น หรือคุณอาจจะมีโอกาสได้แต่งงานกับใครสักคนในก่อนที่คุณจะเปิดหน้าไพ่กับอาจารย์เนี่ยที่คุณตั้งจิตอธิษฐานในคนนี้ นะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมากับไพ่3ใบนี้อาจารย์จะอ่านร่ายยาวให้เลยนะว่า คุณมีโอกาสที่จะมีการเริ่มต้น กรณีแรกก่อนนะคะ เหตุผลอะไรที่อาจารย์บอกว่าเป็นคนเก่า เพราะว่า Six of Cups เป็นพลังงานของความรักครั้งเก่า เป็นอะไรที่มันเป็นเรื่องราวเก่าๆ โดยเฉพาะเรื่องของความรัก และความรักครั้งนี้เป็นความรักที่ เคสแรกเลยนะคะ เป็นความรักที่เคยแต่งงานกันมาแล้ว เป็นสามีภรรยากันมาแล้ว เพราะว่ามันมีไพ่10ถ้วยขึ้นอยู่ คุณจะมีโอกาสได้เริ่มต้นกับสามีเก่าคุณ คุณจะมีโอกาสได้เริ่มต้นกับภรรยาเก่าคุณ หรือคุณอาจจะมีการเริ่มต้นกับคนรักเก่าคุณ เพราะว่า Six of Cups มาขยาย Ten of Cups นั่นคือพลังงานของคนเก่าๆ โดยเฉพาะคนเก่าๆที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์กันแล้ว แต่งงานกันแล้ว เป็นสามีภรรยากันแล้ว เป็นครอบครัวกันแล้ว หรือเป็นส่วนหนึ่งในคำว่าครอบครัวซึ่งกันและกันไปแล้ว ไม่จำเป็นต้องแต่งงานจดทะเบียนก็ได้ แต่ณตอนนี้ ณเวลานี้ อีก3เดือนข้างหน้า คุณมีโอกาสที่คุณจะได้แต่งงาน เพราะว่ามีไพ่ไฮโดรเฟนเป็นใบแรก ไพ่ของการเข้าสู่ประตูวิวาห์ของคุณ โดยเฉพาะคุณจะมีการเริ่มต้นกับคนเก่า คนที่คุณรอคอย ความสัมพันธ์ครั้งเก่าๆ มันจะย้อนกลับมาปรากฏตัวให้คุณเห็นอีก นั่นก็คือคนในอดีตแฟนเก่าสามีเก่าภรรยาเก่าคุณแน่นอน คุณจะสมหวังในเรื่องของความรักด้วยนะคะ เพราะมันมี10ไม่อาจ10ถ้วย และคุณจะสมหวังกับความรักที่เป็นรักที่มาจากอดีต จะเป็นอดีตของอดีตชาติ หรืออดีตของปัจจุบันชาติ คุณจะต้องได้เจอแน่นอนนะคะ นี่คือพลังงานของคุณ แล้วอาจารย์ก็เชื่อว่าคุณมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับชีวิตด้วย หรือคุณอาจจะรู้สึกว่า ตอนนี้เวลาเนี้ย บางคนบางเคสพลังงาน ก็อาจจะรู้สึกอยากจะกลับบ้าน อยากจะไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ หรือคุณอาจจะมีความสุขได้อยู่กับครอบครัวของคุณก็ได้นะ อยู่พร้อมหน้าพร้อมตามกันมีพ่อแม่พี่น้อง มีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย แล้วคุณมีความสุขคุณกำลังแฮปปี้กับการได้กลับไปเยือนครอบครัวก็ได้ นะคะ นี่คือ energy ของคุณนะคะ อ่ะ โอเค ถ้าใช่ก็ไปต่อได้เลยนะ ทีนี้มาดูกันนะคะว่า ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันยังไม่จบหรอก เพราะว่าดูหน้าไพ่ของคุณก็รู้ว่ามันไม่จบแน่นอน มันมีภาค2 แนะนำเลยนะคะ ใครที่เจอแรนดอมนี้เลือกคุณ คุณทำตัวสวยๆหล่อๆเข้าไว้ มีอะไรทำนะคะ ไม่ต้องไปสนใจที่ตั้งหน้าตั้งตารอเขาอย่างเดียวนะ พอได้มารับฟังแรนดอมแล้วอะไม่เอานะ ทำตัวสวยๆหล่อๆ ทำตัวให้มีค่า เดี๋ยวเขาจะวิ่งไล่ล่าคุณละ เพราะว่าจากพลังงานในที่หน้าไพ่ของคุณเนี่ยสมหวังอ่ะ10ถ้วย สมหวังกับความสัมพันธ์เก่าๆได้เริ่มต้นด้วยนะ อ่ะโอเค มาดูซิว่า energy ของเขาเป็นยังไงประมาณไหนนะคะ เห็นไหมไพ่ใบแรกก็บ่งบอกถึงความคิดถึงคุณเลยนะ อัศวินถือไม้เท้าไอไม่เถอะ Page of Cups อ่ะ 3เหรียญการวนกลับมาก็เกิดขึ้นแน่นอน วิ่งไล่ล่าคุณแน่นอนนะ ชาวธาตุดินพฤษภมังกรกัน10เหรียญเขายังอยากมั่นคงกับคุณเห็นไหม มันเชื่อมโยงกับคุณได้เลยคุณเป็น10 10เหรียญกับ4ไม้เท้าอ่ะอาจารย์ก็หึงแรงมากเลย ขอไพ่ใต้สำรับหน่อย Temperance คนคนนี้เป็นชาวราศีธนูได้นะ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ของคุณแน่นอนค่ะ และอาจารย์ก็เชื่อว่าเขาจะเป็นฝ่ายวิ่งไล่ล่าคุณเพราะว่าไพ่ Page of Cups ใบแรก ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนั่นหมายถึงว่าตัวเขาเองเนี่ยเพิ่งจะรู้หัวใจของตัวเองว่า ในวันหนึ่งที่ขาดคุณไปมันคือขาดความรักไปนั่นเองนะคะ เขาเพิ่งมารู้หัวใจตัวเองว่าเขารักใคร เขาเพิ่งมารู้หัวใจตัวเองว่า เขาขาดคุณไม่ได้10ไม้เท้า โทษทีค่ะ10เหรียญมาขยี้ต่อด้วย4ไม้เท้านี่ชัดเจนเลยค่ะว่าเขาอยากแต่งงานกับคุณ เขาอยากเป็นครอบครัวกับคุณ เขาอยากกลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้งหนึ่งกับคุณ ถ้าคุณเป็นสามีกัน เป็นภรรยากันนะ เพราะฉะนั้น Temperance เป็นไพ่ใต้สำรับบอกเลยค่ะว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน จากที่เคยนิ่งเคยเงียบใส่คุณ ไม่เคยง้อ ไม่เคยแคร์คุณ ไม่เคยสนใจคุณมองคุณเป็นอากาศธาตุ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปวิ่งไล่ล่าคุณแน่นอน มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ของคุณ เพราะว่าเขาได้ไตร่ตรองทบทวนเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมาพอสมควรแล้ว จนเขาได้ตระหนักว่าเขาจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่เมื่อก่อนเขาอาจจะไม่เคยเลือกคุณ เมื่อก่อนเขาอาจจะไม่เคยสนใจคุณ แต่ตอนนี้เขาโฟกัสที่คุณ เพราะว่าไพ่4ใบที่อาจารย์กำลังจะอ่านต่อนี้ เป็นไพ่ที่เชื่อมโยงความรู้สึกของเขาจริงๆข้างในเลยว่า เขาเพิ่งมารู้หัวใจตัวเองว่าเขารักคุณมาก เขามีใจให้คุณจริงๆ อัศวินถือถ้วยใบแรกเลย คนคนนี้เป็นคนที่ชอบ เกี่ยวกับทะเล ชอบ drink ชอบดื่ม ชอบดื่มไวน์ ชอบอาหารทะเล ชอบกินอาหารที่มันทำด้วยปลา เป็นคนที่รักทะเลมาก คุณจะสังเกตได้ว่าถ้าสมมุติคุณมี commitment กับเขาเนี่ย แล้วคุณไปเที่ยวทะเลกับเขา เขาจะรู้สึกผ่อนคลายมาก หรือคนคนนี้อาจจะเป็นเจ้าของร้านอาหารที่ติดทะเล เป็นเจ้าของโครงการที่ติดทะเลก็ได้นะคะ และในความสัมพันธ์นี้ 3 เหรียญมีการวนกลับมาแน่นอนนะคะ 3 เหรียญมาขยายด้วย 10 เหรียญ แล้วก็มาขยี้ต่อด้วย 4 ไม้เท้า ชัดเจนนะคะว่าคนคนนี้จะย้อนกลับมาในความสัมพันธ์ ถ้าหากคุณเคยแต่งงานกันแล้ว มีโอกาสสูงนะคะ ที่เขาจะกลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับคุณอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าชัดเจนไหมคะว่าพลังงาน energy คุณอาจารย์บอกไปแล้วว่า 10 ถ้วยกับ 1 ไม้เท้า แล้วก็มาขยายด้วยอะไรนะ จำไม่ได้ละนะคะ แต่รู้แต่ว่า6ถ้วย 6 ถ้วย มาขยายด้วย 6 ถ้วย นั่นคือคุณจะมีคนเก่า ความสัมพันธ์เก่าๆ คนเก่าๆ ที่เคยเป็นครอบครัวกัน ที่เคยเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตซึ่งกันและกัน จะย้อนกลับมาให้คุณเห็นถูกไหม และจะมีการเริ่มต้น พออาจารย์มาเปิดไพ่สำรับนี้ปุ๊บ มันเชื่อมโยงความสัมพันธ์คุณกับเขาได้เลยว่าวนกลับมาแน่นอน 3 เหรียญ เขาต้องการอยากได้โอกาสนะคะ 10 เหรียญ เขาต้องการอยากจะเป็นครอบครัวกับคุณเหมือนเดิม ยังมีความมั่นคงต่อความรู้สึกเกี่ยวกับสถาบันครอบครัวกับคุณเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ 4 ไม้เท้า เขาอยากแต่งงานใช้ชีวิตเป็นครอบครัวเดียวกันกับคุณแน่นอน มีโอกาสที่คุณกับเขาจะได้แต่งงานกัน มีโอกาสที่คุณกับเขาจะได้กลับมาครองเรือนกันอีกครั้งหนึ่ง ถ้าคุณเป็นสามีภรรยากันก่อนหน้านี้นะคะ หรือเป็นแฟนกันก่อนหน้านี้ เพราะว่าครั้งนี้เขาวิ่งไล่ล่าคุณแน่นอนนะคะ เพราะว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณจากหน้าไพ่ที่อาจารย์จับพลังงานได้เนี่ย อาจารย์เชื่อว่า10เหรียญกับ4ไม้เท้ามันไม่ต้องตอบอะไรเยอะเลย มันชัดเจนที่สุดว่าเขาอยากสร้างครอบครัวกับคุณ เขารักคุณนะ รักคุณเปรียบเสมือนว่าเขาอยากจะให้คุณเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในคำว่าครอบครัวของเขาด้วยซ้ำไปนะคะ อยากแต่งงานกับคุณนะคะ อยากสร้างหลักปักฐานในชีวิตของคุณจนถึงขั้นบั้นปลายชีวิตกับคุณอะเหมือนกับอยู่กันจนแก่จนเฒ่ากับคุณเลยนะ สี่ไม้เท้าเนี่ยมีโอกาสสูงเลยนะ อาจารย์บอกเลยสำหรับคนที่เจอแรนดอมนี้คุณมีโอกาสสูงที่คุณจะได้แต่งงานกับคนคนนี้นะ แล้วก็มีโอกาสสูงที่คุณจะได้กลับมาครองเรือนกัน เป็นสามีเป็นภรรยากันเหมือนเดิมนะคะ6ถ้วยชัดเจนไหม ชัดเจนนะ คุณก็มี6ถ้วย เขาก็มี6ถ้วย โอ้เชื่อมโยงกันจริงๆนะ แรนดอมเนี้ยเชื่อมโยงกันมากๆเลยนะคะ The Devil โคตรเชื่อมโยงเลย โคตรเชื่อมโยงเลย อ่ะ10ไม้เท้า The Strength ชัดเจนนะคะ เป็นอะไรที่อาจารย์รู้สึกว่า ดีใจด้วยนะ ท่านใดที่ได้เจอแรนดอมนี้ดีใจด้วยสำหรับคนที่มีปัญหากับครอบครัวมาก่อน มีปัญหากับแฟน มีปัญหากับสามี มีปัญหากับภรรยา คุณจะได้เจอคนคนนี้วิ่งไล่ล่าคุณแน่นอน เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่า6ถ้วยเขายังรักและคิดถึงคุณ และยังมีเรื่องราวในอดีตเกี่ยวกับคุณเยอะแยะมากมาย อยากขอโอกาสจากคุณ อยากขอโทษ อยากจะให้คุณให้โอกาสเขา เพราะเขาบอกเลยว่าเขาตัดคุณออกจากชีวิตไม่ได้ไพ่ The Devil เขาตัดคุณออกจากชีวิตไม่ได้ ตัดคุณออกจากใจไม่ได้ ทั้งๆที่คุณอาจจะมองว่าแล้ววันนั้นเขาเดินจากหนูไปทำไม วันนั้นเขาเดินจากผมไปทำไม ตอนนั้นมันอาจจะเป็นวิบากกรรมของคุณก็ได้ แต่ตอนนี้เขารู้สึกแล้ว เพราะว่าไพ่ใบแรกมันก็บ่งบอกอยู่แล้วว่า อัศวินถือถ้วย เขาเพิ่งจะรู้สึกถึงความ รู้สึกของหัวใจเขาว่าจริงๆความรักที่มีต่อกันเนี่ยมันควรจะเป็นคุณ จริงๆคนที่รักเขามากที่สุดก็คือคุณ จริงๆคนที่เขารักมากที่สุดก็คือคุณด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้น6ถ้วยมีโอกาสนะคะที่คนคนนี้จะกลับมาแสดงความรักความรู้สึกดีๆ และคนคนนี้เขายังหวนคิดเรื่องราวเก่าๆที่มันเป็นอดีตเกี่ยวกับคุณอยู่ แสดงว่าในความสัมพันธ์นี้คุณกับเขาเนี่ยซะส่วนใหญ่นะ คุณได้ไปรู้จักครอบครัวเขาแล้ว เขาก็ได้มารู้จักครอบครัวคุณซะส่วนใหญ่คุณเป็นแฟนกัน คุณแต่งงานกันแล้ว คุณเป็นสามีภรรยากันแล้ว หรือเป็นแค่คนคุยก็ได้นะคะ คุณก็ดึงเอาแต่พลังงานของคุณไปแล้วกัน 6ถ้วย อยากขอโอกาสค่ะ แล้วก็คิดถึงคุณมาก อยากปรับความเข้าใจกับคุณ อยากพูดคุยกับคุณ อยากจะมอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณ อย่างที่อาจารย์บอกเลยว่าไพ่ใต้สำรับเนี่ยมันเป็นไพ่ของ Temperance ยังไงความสัมพันธ์คุณต้องมีการเปลี่ยนแปลง ไพ่ The Devil เป็นไพ่ของความรัก ความลุ่มหลง รักที่มันผูกพันธนาการกัน หรือคุณอาจจะเป็นคู่ตั้งแต่อดีตชาติก็ได้ ถ้าคุณเป็นคู่ตั้งแต่อดีตชาติก็จงจำไว้เลยว่า ไม่ว่าคุณจะเลิกลากันไปกี่ครั้ง ยังไงคุณก็ต้องวนกลับมาหากันมันจะต้องมีเหตุและผลให้คุณกับเขาวนกลับมาหากันแน่นอนไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งเพราะว่าไพ่ The Devil เนี่ยเป็นไพ่ของการที่ยังมีโซ่ตรวนคล้องกันอยู่ยังตัดกันไม่ขาดยังรักยังผูกพันกันและตัวคุณเองก็จะรู้สึกได้เหมือนกันกับเขานั่นแหละว่าทำไมคุณถึงตัดเขาออกจากชีวิตไม่ได้เขาเองเขาก็คิดเหมือนกันกับคุณเพราะว่าไพ่ The Devil เนี่ยเป็นไพ่พลังงานของจิตวิญญาณที่คุณผูกพันกัน บางคนช่วงขณะนี้อาจจะไม่ได้คุยกันแล้วก็ได้แต่คุณอาจจะมีการฝันถึงกัน มีการเพ้อถึงกันหรือมีอะไรแวบๆเข้ามาในหัวคุณอยู่ตลอดแล้วคุณก็จะรู้สึกแบบนี้ด้วยนะช่วงเนี้ยตัวเขาเองก็เหมือนกันเขาก็จะรู้สึกแบบนั้นเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงตัดคุณออกจากชีวิตไม่ได้จนทำให้เขารู้สึกว่าเอ้ยพรหมลิขิตมันยังมีอยู่เลยในโลกใบนี้ จนเกิดการศรัทธาในเรื่องของความรักเกิดขึ้นจากตัวเขาอะ ไพ่ The Devil บ่งบอกแบบนั้นนะแล้วก็ไพ่10ไม้เท้าอาจารย์เชื่อว่าเขากำลังประคับประคองความรู้สึกของเขาแบบหนักแน่นมากเลยนะคนคนนี้ค่อนข้างหนักแน่นไพ่ Strength มาขยายไพ่10ไม้เท้าเขาค่อนข้างหนักแน่นแล้วเขาค่อนข้างรู้สึกตัดสินใจแล้วว่าจะซื่อสัตย์กับคุณจริงๆ The Strength มาขยาย10ไม้เท้าเขาค่อนข้างมั่นใจและค่อนข้างที่จะรู้สึกใจตัวเองว่าเขาจะต้องซื่อสัตย์กับคุณแต่คนเดียวคือเริ่มจงรักภักดีกับความสัมพันธ์นี้แล้วอะแล้วเขาก็เชื่อว่าในความสัมพันธ์นี้มันจะมีความซื่อสัตย์ต่อกันด้วยต่อแต่นี้ไปเขาจะมีความซื่อสัตย์ให้กับคุณตลอดเรื่องอะไรที่เขาเคยปิดบังซ่อนเร้นคุณเคยปกปิดอะไรอย่างเงี้ยเขาจะพูดความจริงให้กับคุณได้ฟังมันจะมีแต่ความซื่อสัตย์ความจริงใจความตรงไปตรงมาต่อกันถ้าไพ่ The Strength มันขึ้น แสดงว่าคนคนนี้เป็นชาวราศีสิงห์ได้ชาวราศีมังกรได้และความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจารย์มองว่า มันเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่ตัวเขาเองอาจารย์เชื่อว่าคนคนนี้จริงๆเขาก็เป็นคนมีอีโก้นะเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมใคร แต่เชื่อไหมว่าเขาจะยอมคุณแค่คนเดียว ยอมให้คุณแค่คนเดียวเท่านั้นเพราะว่าคุณสามารถที่จะ ครองหัวใจเขาได้คุณสามารถที่จะ control เขาได้ด้วยเพราะฉะนั้น ไพ่ The Strength เป็นไพ่พลังงานของการสื่อถึง ความหมายว่า มันจะมีความซื่อสัตย์ความซื่อตรงในความสัมพันธ์นี้ของคุณนะคะและคนคนนี้ก็อย่างที่บอกว่าเขาอาจจะมีวุฒิภาวะการเป็นผู้นำนะคะถ้าเขาเป็นผู้หญิงอาจารย์เชื่อว่าเป็นผู้หญิงแกร่ง นะพลังงานตรงนี้ถ้าเขาเป็นผู้ชายก็จะโคตรแกร่งเลยเป็นคนที่ มีคำพูดอาจจะเป็นภาษาที่อาจจะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่แต่เขาจะเป็นคนที่พูดตรงๆออกมาจาก inner ข้างในแต่อาจจะเป็นคนที่พูดแบบตรงๆชัดเจนเป็นแบบพูดภาษาดอกไม้ไม่เป็นอ่ะเป็นแบบพูดหวานๆออกเป็นเหมือนแบบทั่วๆไปไม่ค่อยเป็นแต่ว่ามีความจริงใจนะเพราะฉะนั้น10ไม้เท้ากับไพ่ The Strength มาขยายกันเนี่ยก็ต้องกล้าพูดได้เลยว่าเขาพยายามประคับประคองสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่หรือ เขาอาจกำลังจะพยายามทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันกลับมาเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างชัดเจนค่อนข้างมั่นคงต่อกันนะคะเพราะฉะนั้น The Devil ขยายให้แล้วนะว่ายังไงคนนี้ก็ยังตัดคุณออกจากชีวิตไม่ได้ต่อแต่นี้ไปคนคนนี้วิ่งไล่ล่าคุณแน่นอนนะคะเพราะว่ามันมีทั้งความรักความรู้สึกความผูกพันการที่อยากจะเป็นครอบครัวกับคุณ10เหรียญ4ไม้เท้า 10ไม้เท้าก็มีนะคะ4ไม้เท้าก็มา3เหรียญก็วนกลับมานะคะแล้วไพ่ใบแรกเนี่ยอัศวินถือถ้วยนี่ก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าเขายังรักยังแคร์คุณและยังคิดถึงคุณอยู่อยากมีคุณเพียงแค่คนเดียว6ถ้วยอยากได้โอกาสจากความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งมันขึ้นอยู่ที่คุณแล้วนะ The Strength แต่เขาก็ค่อนข้างเกรงใจคุณนะ เกรงใจคุณมากๆเลยนะคะไพ่หนึ่งดาบการตัดสินใจแน่นอนค่ะชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะตัดสินใจแน่นอนนะคะตัดสินใจทำอะไรบางอย่างสี่ดาบแต่เขาก็ยังมีความรู้สึกเจ็บอยู่นะเจ็บในสิ่งที่เขาทำกับคุณหรือบางคนบางพลังงานคนคนนี้อาจจะเข้ามาหาคุณแล้วก็ได้แต่ว่าคุณอาจจะยังไม่ได้คุยกับเขาอาจจะยังไม่แบบเหมือนกับมีอะไรเทสเขาอยู่บางสิ่งบางอย่างว่าเธอจะเข้ามาหาฉันจริงไหมเธอจะมีความจริงใจกับฉันหรือเปล่าอะไรเงี้ยดูเหมือนเขาเศร้าในวันหนึ่งที่เขาไม่ได้คุยกับคุณอะหรืออาจจะเศร้าเพราะว่าคุณไม่อ่านไลน์เขาไม่ตอบแชทเขาหรือเปล่าก็ได้หรือความสัมพันธ์นี้มันอาจจะเป็นเพียงแค่ความสัมพันธ์ที่หยุดการแชทหยุดการคุยไม่ได้คุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วก็ได้แต่สี่ดาบถามว่าเขาเจ็บไหมเจ็บนะแต่ว่าหนึ่งดาบเนี่ยมันจะมีอารมณ์ของการตัดสินใจเชื่อเถอะว่าคนคนนี้เป็นคนมีอีโก้จริงแต่ว่าการที่เขามีอีโก้แบบนี้เขาก็เจ็บเหมือนกันเพราะฉะนั้นเขาจะยอมลดอีโก้ลงลดธงลงมาเพื่อที่จะ กลับมาง้อคุณนะ เห็นไหม มีแต่ดาบ ชัดเจนเลยเขาจะติดต่อมาหาคุณแน่นอน5ถ้วยมันไม่ได้แล้วค่ะอาจารย์มองว่าเขามีความเศร้ามีความเสียใจแล้วก็5ถ้วยใบนี้เป็นพลังงานความรู้สึกที่เขาก็ไม่อยากสูญเสียคุณไปหรอกแล้วเขาก็รู้สึกว่าการสูญเสียความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่สำหรับเขาอะทั้งที่ตัวเขาเองอาจจะแบบมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตอยู่นะทั้งเรื่องความรักทั้งเรื่องคนแบบมาชอบพอเขาหรือมาติดพันเขาเนี่ยแต่เขาไม่สนใจอะ เขาสนใจแต่เรื่องของคุณตอนนี้เขาคิดเรื่องราวที่มันเป็นอดีตเกี่ยวกับคุณมากๆเลยเพราะฉะนั้นไพ่ พลังงานของราชาถือดาบเนี่ยคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่พูดจาแรงๆนิดนึงนะเป็นคนที่พูดจาแบบ ไม่บรรยะบรรยังกับคำพูดนะด้วยอารมณ์ของเขาด้วยความนิ่งความเฉยชาความเย็นชากับคำพูดที่แบบพูดเชื่อเฉือนคุณนะอาจจะมีคำพูดแรงๆอะไรที่กระทบกระทั่งกันหรือเปล่าอาจจะเป็นคนแบบนั้นไหมแต่ตอนนี้ถ้าเขาบล็อกการติดต่อสื่อสารคุณนะอาจารย์เชื่อว่าเขาจะ unblock คุณเพราะว่ามันมีไพ่หนึ่งดาบเกิดขึ้นนั่นก็คือตัดสินใจละ รวบรวมความกล้าทั้งหมดแล้วก็ตัดสินใจทำอะไรสักอย่างแน่นอนถ้าไม่ทำปุ๊บเนี่ยเขาจะต้องแบบเป็นโรคซึมเศร้าแน่นอนนะคะแต่คนคนนี้เขาเป็นคนที่ดูดีนะมีอำนาจนะคะมีบารมีเป็นคนมีโปรไฟล์ดีอยู่แต่ว่าจิตใจเขาอาจจะเป็นคนที่รวนเรนิดนึงอาจจะเป็นคนที่ดูแบบ นิ่งๆนะคะพูดจาเชื่อเฉือนหรืออาจจะเป็นคนที่พูดจาอะไรที่แบบว่าแรงๆกับเรานะคะหรืออาจจะเป็นคนที่ อยู่ในลักษณะของความสัมพันธ์ที่รอการหย่าร้างไหมก็ได้นะเพราะว่ามันมี10เหรียญกับ10ถ้วยอาจจะเป็นคนคนนี้หรือเปล่าที่รอการหย่าร้างอยู่หรือ อาจจะเป็นคนที่ติด commitment อยู่ก็ได้นะคะแต่ไพ่อัศวินดาบเนี่ยอาจารย์ก็เชื่อว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่จิตใจรวนเรนิดนึงนะอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นคงทางจิตใจแล้วก็เป็นคนที่ดูเย็นชากับคุณด้วยแต่อย่างที่บอกไม่ว่าเขาจะอยู่ในลักษณะยังไงก็ตามแต่สำหรับไพ่ที่เปิดมาทั้งหมดเนี่ยมันสามารถจับพลังงานเขาได้ว่าตัวเขาเนี่ยจะตัดสินใจในเรื่องของการติดต่อสื่อสารมาหาคุณเพราะว่ามันมีไพ่ที่มันเชื่อมโยงความคิดถึงความรักการอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณอยากแต่งงานกับคุณเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะคะไม่ว่าเขาจะอยู่ในสถานะที่กำลังรอใบหย่าหรือว่ารอที่จะหย่า อารมณ์ความรู้สึกเขาก็จะเป็นประมาณนี้ให้กับคุณนะคะคนคนนี้เป็นชาวธาตุลมได้นะคะเมถุนตุลกุมนะอ่ะอาจารย์ขออีกสัก ให้มันจุใจไปเลยดีไหม อีกสัก3ใบ2ไม้เท้า ชาวทางไกลได้นะคะ เมษสิงห์ธนูนะชาวธาตุไฟคนทางไกลได้ The Death The Fool จริงๆนะอาจารย์มองว่าคนคนนี้เขาอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณนะอาจารย์ขอขยายไพ่2ใบนี้ก่อนแล้วกันนะคะว่า The Death กับ The Fool มันมีความหมายอย่างนี้นะคะว่าคนคนนี้เขาอยากเริ่มต้นในความสัมพันธ์นี้กับคุณจริงๆนะคะไพ่ของการเริ่มต้นนะคะไพ่ของ The Fool ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม ชาวราศีพฤศจิก มันอาจจะเป็นไปได้ไหมว่าในความสัมพันธ์นี้เขาอยากจบความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งอยู่เพราะว่าอาจารย์เห็นไพ่2ไม้เท้าเป็นพลังงานของความรักที่มาจากทางไกลได้ด้วยนะคะเป็นรักออนไลน์เดทออนไลน์หรือเป็นชาวต่างชาติเป็นสายฝอได้คนคนนี้อาจจะมีความสัมพันธ์ในความสัมพันธ์หนึ่งที่ติด commitment กับเขาอยู่ แต่ก็อย่างที่บอกว่าอาจจะเป็น commitment ที่ เขารอการหย่าร้างไหมเพราะว่าไพ่ The Death กับ The Fool มันมาขยายกันนั่นหมายถึงว่าคนคนนี้เขาอยากจะจบความสัมพันธ์ในความสัมพันธ์หนึ่งหรือว่าอยากจะได้รับอิสระอะไรบางสิ่งบางอย่างกับความสัมพันธ์ที่มันยังติด commitment อยู่เพื่อที่จะมาเริ่มต้นกับคุณก็ได้นะเพราะว่าไพ่2ไม้เท้าเป็นไพ่ของการติด commitment ไพ่ The Death เป็นไพ่ของการอยากจบนะคะไม่ใช่อยากจบกับคุณนะ เป็นไพ่ของการอยากจบในความสัมพันธ์ที่เขายังยึดมั่นถือมั่นอยู่ตรงนั้นแล้วก็ The Fool อยากเริ่มต้นนั่นก็คืออยากได้อิสระอยากได้อิสรภาพกับสิ่งหนึ่งที่มัน control เขาอยู่ตลอดเวลาหรือสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกแบบลำบากใจในการที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณ เป็นไปได้นะคะเพราะว่า2ไม้เท้ามันเป็นไพ่พลังงานของการรอคอยมันเป็นไพ่ของการที่เขาอาจจะมี commitment อยู่หรืออาจจะมีใครสักคนที่คอย control ชีวิตเขาอยู่แต่ไพ่ The Death คือเขาอยากจบนะเขาอยากจบกับความสัมพันธ์นี้อยากจบกับตรงนี้เพื่อได้รับอิสระเป็น The Fool เมื่อเขาได้รับอิสระทางชีวิตของเขาแล้วหรือ บริบทชีวิตของเขาเรียบร้อยเนี่ยเขาก็อยากจะเริ่มต้นในความสัมพันธ์นี้กับคุณเพราะว่าไพ่ใต้สำรับบ่งบอกอยู่แล้วว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนในความสัมพันธ์นี้นะคะก็รอดูว่ามันจะเกิดขึ้นกับคุณจริงหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องราวของ Random เลือกคุณค่ะทีนี้ อาจารย์ขอ การ์ดเล็กๆน้อยๆให้หน่อยสิ คิดถึงเรื่องการที่ เขาจะมีการ take action อะไรก่อนเกี่ยวกับคุณนะโดยเฉพาะสีฟ้าด้วยนะสีฟ้านะเกี่ยวกับสีฟ้า คุณเจ็บเพราะเขาแต่เขาก็รู้สึก ไม่โอเคกับสิ่งที่เขาโกหกคุณด้วยเช่นกันนะหมายเลข9เกี่ยวเนื่องเกี่ยวกับหมายเลข9นะเกี่ยวเนื่องเกี่ยวกับหมายเลข0เขาพร้อมแล้วกับสีเขียวด้วยนะเกี่ยวเนื่องเกี่ยวกับหมายเลข0แล้วก็ สีเขียว เขาพร้อมนะเขาพร้อมแล้วแสดงว่าเขาพร้อมที่จะวิ่งไล่ล่าคุณแล้วนะ เกี่ยวเนื่องกับสีชมพู รักคือคำตอบที่ดีที่สุดนะ รักคือคำตอบที่ดีที่สุดแสดงว่าคนคนนี้รักคุณมากแล้วนะตอนนี้นะ ไม่รู้ล่ะเหตุผลอะไรก็ไม่รู้ เขายังไม่มีเวลาที่จะตอบคำถามคุณทั้งหมดหรอก เกี่ยวเนื่องเกี่ยวกับหมายเลข2นะอ่ะนี่คือเรื่องราวของ Random เลือกคุณขอให้เกิดขึ้นจริงกับคนที่รอคอยความรักครั้งเก่านะความรักครั้งใหม่ก็ดูได้ อาจารย์ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะแล้วก็ Super Thanks แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักที่ส่งมาเป็นกำลังใจให้อาจารย์ทุกวันบ๊ายบาย